มาแล้วอาโป้มา
รถ
จะไปไหนครับ
จะไปเซเว่น
ไม่ใช่
อะไร
ไปบ้านใคร
บ้าน บ้านแต่ครับ
ไปซื้ออะไรครับ
ซื้อแจงจีฟันน่ะ
เอา โอ้ไปเจ้าขาดู พี่เจ้าขาเราจะไปไหน
บ้านแต่ครับ ไปไปแต่ครับ
ไปซื้ออะไร
ไป ไปซื้อเป็นจีฟันซื้ออม
ปะ เลสเลสอะไร
Let's go. Let's go. อืมเอาแม่มันหัก
อันไหนมาเลือกเอา เอาเอานี่เลยปะ
เอาอันนี้อีกแล้ว
ไหนปออะไร เนี่ยเอานี่อีกละเหมือนเมื่อวานเลย ไหน
แม่
พอแล้วอโปน่ะ
ซื้อแล้ว
ของหนูได้สามอันแล้ว
หายอันเยอะอีกหนึ่งอัน
โอเค ของพี่เจ้าขาเหลืออีกหนึ่งอัน เอาวางดีๆครับ ไม่กินขนมมันใช่ไหม
ไม่กิน
กินไหมขนมน่ะ
แม่เอาไปกินเจ็ดพันอ่ะ สวัสดีครับ วันนี้เล่นขอเล่นครับกินไอศ
ไหน ไหนรีวิวซิอโปได้อะไรบ้าง
ครีมอันนี้หน่อย จนอันนี้บ้าง
อโปได้ยาสีฟันอะไรอะของเล่นใช่ไหม แล้วก็ได้นี่มาอีกแล้ว
และอันนั้นก็เหมือนเดิมด้วย
แล้วก็ได้สเก็ตบอร์ดมาอีกแล้วของอโป อ่ะ ไหนของพี่เจ้าขาได้อะไรบ้าง
ได้เหมือนเดิมเลย
ได้สมุดเหมือนเดิมแล้วก็อะไร
อันนี้ไม่ได้เหมือนเดิม
ไหนมัน
แล้วก็พัดลม
ไหนอันอัน เออ อันของคล้ายๆอโปใช่ไหม
แม่แกะเลยเหรอ
แต่คนละแบบใช่ไหม
แม่แกะไปเลย
คนละลาย
แม่แกะเลยเหรอ
ครับ แป๊บหนึ่งครับ รอก่อนครับ เข้าใจไหมครับ พี่เจ้าขาแกะเองได้ไหม
ได้
โอเค
ถ้าลงพัด